ไม่งั้นก็เต็มไปอัดแต่ตรงนู้นนะ
สวัสดีครับคลิปนี้เราพระอาจารย์เทพเจ้าอาวาสวัดสี่แยกเจริญพรนะครับจะพามาชมบริเวณวัด แล้วโครงการปลูกต้นไม้เพื่อรับปีใหม่นะครับ พระอาจารย์ครับตรงที่เราอยู่ที่ตรงปรับปรุงยังไงครับ ตรงที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อตรงนี้เป็นหน้าวัด
เป็นหน้าวัด
เอ่อหน้าวัดส่วนมากเมื่อก่อนนะตรงนี้มันจะเป็นหลุม
ครับ
หลุมพักน้ำต่างๆแต่นี้เอ่อต้นกก
ครับ
หรือทั่วๆไปจะเรียกกันทุ่มสี
ครับผม
เอ่อ ซึ่งมันขึ้นเนี่ยเวลานั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดอกมันเอยอะไรต่ออะไรเงี้ยและที่สำคัญคือมัน กั้นปากหน้าท่อน้ำมันไม่ไหล
ครับ
เรา ก็เลย วางท่อพร้อมกับถมเลย
ครับ
เพื่อปรับภูมิทัศน์สามารถรถต่างๆก็สามารถจอดได้แล้วก็ตามให้มันดูสวยงาม
ครับ
รับหน้าถนนไปเลย
ครับ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นปากหน้าท่อข้ามไปฝั่งนู้นได้
ครับ
น้ำจากฝั่งนี้ก็ข้ามไปฝั่งนู้นได้ต่างๆเหล่านี้เพราะว่ารอจากทางราชการอบตก็ดีให้เขาวางท่อก็ยังไม่รู้ว่าเอ่อจะมีงบออกมาแล้วสามารถวางได้เมื่อไหร่ตอนนี้วัดต้องช่วยเหลือตัวเองเพื่อหาทางระบายน้ำไปก่อนอ่าแล้วทางด้านนี้ก็เป็นการเชื่อมอ่าสามารถว่าเวลาวัดมีงานเนี่ยก็จะได้มีหนึ่ง คนได้เลี้ยวเข้าวัดง่ายๆสองจะได้มีที่เป็นที่จอดรถในวันข้างหน้าเป็นในตัว อ่าแล้วก็เป็นภูมิทัศน์ที่รับกับถนน อ่า
ครับ
สวยงามไปด้วยต่างๆเหล่านี้ อ่า
พระอาจารย์อันนี้ฝีมือพระเก็บหมดเลยเหรอ
ใช่ทั้งพระทั้งฆราวาส
ครับ
ก็จะมีคนขับรถแล้วก็มีฆราวาสอยู่วัดอยู่สองสามสี่คน
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นหน้าวัดเนี่ยโยมสังเกตดูดิหน้าวัดเนี่ย แทบจะไม่มีเศษพลาสติกเศษขยะต่างๆ
ครับ
เพราะเราจะต้องเก็บทุกอาทิตย์เคลียร์ทุกอาทิตย์
ครับ
อ่า
เก็บทุกอาทิตย์
พอเคลียร์เคลียร์ทุกอาทิตย์มันจะไม่มีโยม
ครับผม
ถ้าเราทิ้งไว้เยอะๆแล้วก็เก็บแบบมันจะลำบาก
ครับ
บางทีบ้าบ้างแม่บ้าบ้างอะไรบ้างคุยกระจุยกระจายข้ามบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเราเก็บไปบ่อยๆเนี่ยมันจะไม่มี อ่ามันจะหมด
นี่นะครับเราจะเข้าแปลงต้นไม้แล้วครับพระอาจารย์เดี๋ยวเรานั่งพระอาจารย์อยู่บนรถนี่นะครับ ที่เราเห็นนี่ต้นอะไรครับพระอาจารย์
อ่านี่ต้นไส้ไก่
ไส้ไก่
ไส้ไก่อันนี้ผักเสี้ยนฝรั่ง
ครับ ครับผม
อ่า แล้วก็ด้านในโน้นตรงโน้นเป็นคอสมอส
ครับผม
โดนตรงข้างในโน้นเป็นทานตะวัน
ครับ
เอ่อมองดูเผอิญว่าปีนี้ เอ่อช่วงจังหวะ ที่ปลูกแล้ว นกพิราบ
กินเม็ดออก
เอ่อ โอ้นกพิราบเดี๋ยวนี้เขาต้องเราต้องยอมรับอยู่อย่างนะว่ามันน่าจะจบด็อกเตอร์มา
มันกินต้นอ่อนนะครับ
มันไม่ใช่กินต้นอ่อนพอปลูกไปปุ๊บมันก็มาคุยกิน
ครับ
มันรู้เลยนะว่าตรงนี้มีตรงนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นตรงไหนที่มีจิ้มไปแล้วแล้วมีรอยกบเนี่ยมันคุยกิน
ครับ ครับ นี่นะครับ
อ่าพอคุยกินต้นไหนที่มันคุยกินอ่าต้นไหนที่มันคุยไม่ถึงเวลาต้นอ่อนงอกขึ้นมามันจิกกินอีก
ตรงมุมนี้นะครับถ้าถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาจะสวย
ถูก
ครับ
อันนี้ไส้ไก่นะมันมีทั้งหมดเจ็ดสี
ครับ
อ่าเห็นไหมเจ็ดสีนุ่นสี
ไส้ไก่เจ็ดสี
อ่า
ครับผม
แล้วก็นี่สีแดงสีแสด
ครับ
สีส้มเขาจะมีเข้า
อาจารย์ทำไมเดี๋ยวนี้ทำเป็นไส้ไก่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ต้นทานตะวันครึ่งหนึ่ง
ความหลากหลาย
ครับ
ลองดูสักปีหนึ่ง
ลองดูสักปีหนึ่ง
ถูก
นี่นะครับมุม
โดยเฉพาะคอสมอส
เดี๋ยวช่วง
แล้วก็ทานตะวัน
พระอาจารย์ครับเก่งว่าจะออกตอนไหนครับ
อ่า
บานเต็มที่สวยงามตอนไหน
เริ่มถ้าเป็นไส้ไก่นะเดือนหน้าก็จะเริ่มละ
ครับ
ประมาณหลัง ห้าธันวาไปนะจะเริ่มเยอะละ
ครับ
นะตอนนี้ก็เริ่มมีละเขาก็จะเริ่มสวยงามละ
ครับ ครับ
อ่า เขาอยู่ได้หลังปีใหม่ยันประมาณตรุษจีนเลย
ย้ำจุดจีนเลยพระอาจารย์ครับทำไมต้องปลูกต้นพวกนี้ช่วงหนาวหรือต้นต้นปีใหม่เท่านั้น
ใช่ ไม้พวกนี้เป็นไม้ภาคเหนือเป็นไม้เมืองหนาว
ครับ
ถ้าเราไม่ปลูกช่วงหน้าหนาวเนี่ยความคงทนของเขาหรือการระยะยาวของเขาเนี่ยไม่ ไม่ไม่ work ไม่ไม่ไม่ทนทน
ครับ ครับ
แล้วไม่คุ้มทุน
ครับ
ไม่คุ้มกับที่นั่นในการปลูก
ครับ
และที่สำคัญคือช่วงหน้าหนาวเนี่ยช่วงธันวาเนี่ยหนึ่ง เป็นเทศกาลของคนไทยเราเลยนะ
ครับ
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงของการออก
ครับ
พักผ่อนหย่อนใจเซลฟี่
ครับ
ชมบรรยากาศ กินบรรยากาศต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ว่ามีข่าวออกมาว่า ที่ไหนหนาวจนมีเกิดแม่กันนิ่งมีหิมะตกเนี่ยต่อให้รถติดมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่
คนแห่ไป
แห่ไปขอให้ได้ไปอย่างเดียว
ครับผม ครับ
ลำบากลำบนแค่ไหนก็ไป
ครับ
นะนั่นแหละนั่นคือเป็นช่วงที่นะที่ไหนมีสวยงามที่ไหนมีดอกไม้สวยงามอะไรต่ออะไรเงี้ยจะไปชมแล้วก็ไปเที่ยวไปเซลฟี่เพราะ
เขาเขาไม่นิยมเขาไม่นิยมมหรสพแล้ว
ไม่นิยม
หนังหนังดนตรีลิเกนี้
จบละยุคสมัยนี้จะไปในลักษณะนี้หมดแล้ว
จะไปนักถ่ายภาพสวยๆงามๆ
อ่า ใช่ใช่สวยๆงามๆแล้วก็
พระอาจารย์ตอนที่เล่าตอนที่มีหนังหน่อยว่าลงทุนมีคนเอาหนังมาเล่นเอาดนตรีมาเล่นคนไม่เข้าวัด
ไม่มี
เลยเลิก
ไม่มี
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 ครับผม
ให้ชมฟรีมันยังไม่มากันเลย
ครับ
เรื่องจริงนะ
ครับ
เดือนนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เดือนนี้จะดูหนังอะในมือถือ
จะดูดนตรีฟังลิเกในมือถือหมด
ในมือถือ ในมือถือหมดแล้ว
แต่ถ้าเป็นต้นไม้นี่ต้องมาที่วัด
ต้องไปที่สถานที่ค่ะไปชมความจริง
ครับ
ไปชมความจริงความสวยงามตามความเป็นจริงแล้ว ช่วงปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงพักผ่อน
ครับ
หย่อนใจเพราะว่าช่วงหยุดยาวก็จะมีพักผ่อนหย่อนใจก็จะได้
ครับ
เป็นเซลฟี่ ชิมบรรยากาศ ต่างๆเหล่านี้ไปเยี่ยมญาติหรืออะไรต่ออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่จึงเป็นช่วงที่แล้วก็ที่สำคัญคือช่วงโบนัสออก อยากให้รางวัลชีวิตเที่ยวกินเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น
ครับ อาจารย์ครับ หลังจากโครงเริ่มโครงการปลูกปีแรกปีไหนได้ผลสุดครับ
เอ่อเมื่อสามปีก่อน
ครับก่อนโควิด
ตอนที่ไม่
ตอนโควิด
ตอนที่ ก่อนที่ยังโควิดจะมา
ตอนโควิดปี ครับ
ก่อนที่โควิดจะมาปีหกหนึ่งหกสองนะได้ผล
ครับ ครับผม
ปีนั้นปีหกหนึ่งปีหกสองสิที่ที่พอเข้าปีหกสามโควิดมา
อาจารย์อาจารย์ครับทำไมปลูกเป็นกอครับ
เออ
ทำไมปลูกทานตะวันเป็นกอครับอาจารย์
เออ เพื่อการดูแลเพราะว่าเราใช้ระบบน้ำหยด
ครับ ครับ
อันนี้ที่ขับเป็นกรเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยอาศัยว่าปลูกเพื่อหนีนก
ครับ
ถ้าเราใช้ปลูกแค่ต้นสองต้นเนี่ย
ตาย
ถ้าเกิดว่านกมันจิกไปปุ๊บเนี่ยนี่ยังไม่ไหวเลย
ครับ
แต่ถ้าปลูกเยอะๆอย่างเงี้ย ต้นหนึ่งถ้ามันมีเกินกว่าสามสี่ต้นขึ้นไปห้าต้นเนี่ยเราต้องการแค่สองต้นหรือสามต้นน่ะเราค่อยตัดทิ้งได้ไม่เป็นไร
นี่นะครับเป็นแนวคิดนะครับถ้าถ้าปลูกต้นเดียว
เออ มันคุ้มกว่า
ไม่รอด
ถูกไม่รอดใช่เออใช่
ไม่รอดนกนะครับ อาจารย์เห็นแปลงนี้ลงทุนเป็นแสนนะครับ
เป็นแสน
ครับ
เฉพาะท่อที่วางอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ในดงเนี้ยอย่างเดียวนะแสนกว่าเข้าไปแล้ว
ครับ
ท่อ พี วี ซี กับท่อต่างๆเนี่ย
นี่นี่ นี่เป็นความตั้งใจของพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์วางแผนว่าจะออกอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะมาช้าหรือมาเร็วจะพลาดไหม
ไม่ใช่น้อย เออ เออ เอ่อปีนี้ไม่น่าพลาด
ครับ
แต่มันพลาดก็ยังเก่งก็ไม่กี่วัน
ครับ
ที่เราคำนวณไว้ส่วนมากพลาดเพราะว่าบางอย่างเอ่อตาน้ำตื้นอย่างปีแล้วเนี่ยมันมาเกือบไม่ทันเพราะอะไร อย่างปีแล้วเนี่ยเราพลาดเพราะว่าเราเก็บเม็ดเก่าที่เราเก็บไว้แล้วเนี่ยเอามาปลูกแล้วเราไม่ได้ดูว่าเอ่อข้างทุ่งนะเม็ดมันหมดอายุ พวกนี้จะเม็ดหมดอายุไม่ขึ้นนะ
ครับ
เออ พอมันพอพลาดไปห้าวันเม็ดไม่ขึ้นเนี่ยพอไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยเราสงสัยวันที่หกมาดูข้างทุ่งตาย เม็ดหมดอายุ
ครับ
กว่าจะมาปลูกใหม่นะใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์
ครับ
หนึ่งอาทิตย์ในการปลูกนี้เลยทำให้มัน
ล่าไป
ล่าไป
ครับผม
หนึ่งอาทิตย์มีมีค่าเท่ากับสิบห้าวัน
ครับ
ในการออกดอกของเขา
ครับ
เออ
นี่นะครับฝีมือส่วนใหญ่พระช่วยกันทำชาวบ้านด้วย
ใช่ ชาวบ้านอืม
นี่นะครับ เป็นความตั้งใจของพระอาจารย์อ่าหลวงพี่เทพนะครับที่จะทำทำไร่ทานตะวันให้คนถ่ายรูปเซลฟี่
อืม
ทุกปีนะครับมีนัดกันมีทุกปีเขาจะรู้ว่าที่นี่จะมีงาน
ทุก
ครับผม
ทุกทุกปีก็จะรู้กันเป็นโดยปริยาย
พระอาจารย์จำนวนร้านค้ามากันเยอะไหม
เยอะ
เหมือนเหมือนมีงานวัดปกติเลย
เออมีงานวัดนั่นแหละทำนองลักษณะนั้นเลยอ่ะ
ไม่ได้ฉายหนังลิเกดนตรีมานานยังครับ
เออ ไม่เรา ก็ถามว่ามีหนังไหมก็ ก็จะมีหนังลูกศิษย์มาถ่ายให้พวกแม่ค้าดู
ครับ
อยู่จอหนึ่ง
ครับ
คือเดี๋ยวนี้หนังอ่ะมีจอเล็กๆเขาก็เอากันละ
ครับ
เออมันเป็นอะไรที่ฮิตกันว่าเออหนังจอเล็กๆรำลึกกันส่วนมากก็พ่อค้าแม่ค้าก็ ผู้มีอายุอ่ะก็จะนึกถึงเมื่อตอนเด็กๆดูหนังกลางแปลงดูหนังอะไรต่ออะไรเงี้ยเขาก็จะนั่งดูกันพักครึ่งพักยังเก่งแค่เรื่องเดียวแหละโยม
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เลิก
พระอาจารย์ครับเคยจ้างดนตรีแพงๆสุดเท่าไหร่ครับที่นี่
เคยมีโยมจ้างดนตรีแพงๆก็อย่าง คาราบาว
เคยมี
อะไรต่ออะไรเนี่ยเคยมี
แต่คนเยอะไหมครับ
ไม่เยอะ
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 อย่างนี้ไม่มีถ้าทำปลูกต้นไม้อย่างนี้ไม่ตีกันแน่
ถูก
คือคือลดปัญหาเรื่องเรื่องการทะเลาะวิวาทลดปัญหาเรื่องรป
แน่นอนกว่า
พปลไม่ต้องไม่ต้องใช้
มีแต่เสียงหัวเราะ
ครับ
ในดงไม้เนี่ย
ครับ
ลูกเต้าพ่อแม่ลูกพาพ่อแม่มาปู่ย่าตายายมาลูกหลานมานะเล่นกันในดงไม้เนี่ย
ครับ
หัวเราะก็กระซิบกันหัวเราะกันมีความสุขอะเรามองดูแล้วเขาก็จะเคยมีโพสต์นะบอกว่า
ครับ
ลงโพสต์ว่าขอบคุณวัดสี่แยกเจริญพรที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุข
มีรอยยิ้ม
มีเสียงมีรอยยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเสียงหัวเราะในดงทานตะวัน
เดี๋ยวพระอาจารย์ไปตรงที่เดิมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พระอาจารย์จอดถ่ายรูปนิดนึงครับนี่ พระอาจารย์เทพกำลังพาชม อีกหนึ่งเดือนผมจะมาทำในวันที่อาจารย์ไม่พระอาจารย์ไม่อยู่นะครับเพื่อมาถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับว่า สมควรมาเที่ยวยังไงนะครับพระอาจารย์ครับเฟซของพระอาจารย์ชื่อเฟซอะไรครับ
วัดสี่แยกเจริญพรนครปฐม
คือ มาตามความคืบหน้าของโครงการปลูกต้นไม้ของพระอาจารย์เพื่อรับปีใหม่เนี่ยนะครับ ได้ที่ใน Facebook นะครับว่ามีหรือไม่มี เพื่อจะมาแล้วไม่เสียเวลาและเสียเที่ยวนะครับ พระอาจารย์ครับช่วงนั้นที่มามอเกษตรกำแพงแสนเขามีงานไหม
ช่วงที่วัดเรามีงานไม่มีมอเกษตรเลยละ
ไม่มี เลย
มอเกษตรจะมีวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวา
เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จอดจอดตรงร่มนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ถ่ายถ่ายรูปพระอาจารย์จากทางนี้มานะครับ
มอเกษตรจะมีวันที่หนึ่งถึงสิบธันวา
ครับผม
เขาครอบเกี่ยวกับช่วงที่ทางวัดบวชนาคหมู่
อ๋อครับเกี่ยวกับทางวัดบวชหน้าหมู่นะครับ
อ่าใช่
เดี๋ยวผมจะให้เห็นหลวงพี่เทพ
เขาจัดนำเข้ามาทุกปี
นั่งสัมภาษณ์บนรถเลยนะครับ สักครู่นะครับ วิวตรงนี้พระอาจารย์จะมีตั้งตั้งวิวให้คนถ่ายรูปใช่ไหมครับ
ใช่
ยังไงครับอาจารย์อ่ะ พระอาจารย์ยืนตรงนี้นิดหนึ่งครับผม
เอ่อ ที่
ตรงตรงจะตั้งสแตนถ่ายรูปยังไงครับ
ตั้งที่วางจุดๆไว้เนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ย เราจะเห็นว่าเนี่ย เริ่มมาวางละ
ครับ
ที่เป็นซุ้มอยู่นะเราเลยมาผ้าคลุมไว้
อ่า
นั่นคือรถ
ครับ
คลาสสิก
ครับ
รถ กอล์ฟแล้วก็ ไอ้ฮับ
ครับผม
แล้วก็ รูปหัวใจต่างๆเริ่มทยอยมาเพราะ
ครับ
ก่อนสิ้นเดือนเนี่ยเราจะวางระบบพวกนี้เสร็จละ ซึ่งสิ้นเดือนปุ๊บเนี่ยต้นสร้อยไก่ก็ ออกออกดอกละ
เริ่มออกออกสีสันออกดอก
ออกสีสันละ
ครับ
คนจะสามารถเซลฟี่ได้ตั้งแต่ต้นเดือนหน้าเนี่ยเป็นต้นไปยันถึงช่วงปีใหม่เลย นี่คือ step ใหม่ที่เราวางมา
คือไม่ไม่ยังไม่ต้องรอดอกทานตะวัน
ไม่ต้องรอ
ดอกทานตะวันจะมาตอนท้าย
ตอนท้ายคือช่วงปีใหม่
เพราะอย่างนั้นพระอาจารย์ก็ความเสี่ยงก็น้อยเลย ความเสี่ยงที่จะรอดอกทานตะวันน้อยลง
โอเค
ครับ
นั่นคือ step ใหม่ที่เราวางไว้
ครับผม
อืม
อันนี้นะครับเป็นความตั้งใจจะมีเจ็ดสี
เจ็ดสี่
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เริ่มวาง รูปหัวใจมีไอฮัทมีรถคลาสสิกมี รถตุ๊กตุ๊กมีรถเครื่องรถอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็มีที่นั่งสวยงาม
ครับ
มีตุ๊กตาวางอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
วางเป็นจุดๆเลยนี่เขาเริ่มออกดอกแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเคยดูสิต้นเดือนหน้าปุ๊บนี่ก็ดอกเขาก็จะพึบละ
ครับ
พอพึบปุ๊บเนี่ยทุกคนก็สามารถจัดเซลฟี่ได้นะ
ครับ
เพราะเริ่มมีความสวยงามแล้ว
ครับ
อ่ะ
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์เทพนะครับ
เออ
นี่พระอาจารย์ครับมีวัดแถวนี้หรือใครเริ่มเลียนแบบมีบ้างไหม
อืม ยังไม่มีอยากให้มี
อยากให้วัดต่างๆไปช่วยกันทำ
ถูกเอาดีนะอย่างอำเภอกำแพงแสนเนี่ยมีสักสามวัดห้าวัดสิบวัดเนี่ย
ครับ
เวลาที่คนที่อยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลแถวเนี้ยเอ้ยงั้นไปอำเภอกำแพงแสนดีกว่ามีตั้งสามวัดห้าวัดสิบวัด
ไหว้ได้ ครับ
เข้าวัดนี้ออกวัดโน้นเข้าวัดโน้นออกวัดนี้เข้าวัดนี้ไปวัดโน้น
ครับ
ไปไหว้พระวัดโน้นไปเซลฟี่วัดนี้ไปนี่ ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะคนก็จะวนเที่ยวอยู่
ครับผม
ในเนี้ยเป็นการเรียกคนให้มาเยอะๆ
ครับ
แต่นี่เรามีแค่เจ้าเดียว
ครับ
คนมุ่งมาที่เราเจ้าเดียว
ครับ
ถามว่า ดีไหมแต่ว่าอาตมาอยากให้มีมากเกินกว่าสองหรือสามขึ้นไปซึ่ง
เป็นการส่งเสริมนะครับไม่ใช่แย่งแย่งญาติโยม
ใช่ ไม่ต้องไม่ไม่คิดว่าจะแย่ง
ครับ
ช่วยกันดีกว่า
ครับ
ช่วยกันส่งเสริมมาญาติโยมมาเอออยากมาอำเภอกำแพงแสนเพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายวัดให้เราได้เข้าไปสัมผัส
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีกว่า
นี่นะครับเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์เทพนะครับติดตามข่าวคราววัด
อืม
สี่แยกเจริญพรได้เพจเฟซของพระอาจารย์โดยตรง
ที่ เฟซ วัดศรีแยกเจริญพร
ก็จะมีกิจกรรมบุญหรือ
จังหวัดนครปฐม
นี่รูปต่างๆนี่หลวงพี่ก็จะโพสต์ไปให้ดูนะครับว่า
จะมีอยู่เรื่อยๆ
จะมีอยู่เรื่อยๆว่าสวยขนาดไหนแล้ว
ถูกต้อง
ก็ไปต้องลุ้นกันนะครับถ้าเป็นดอกหอนไก่อันนี้ดอกหอนไก่เลยครับ
ได้ ยังไงก็มีเขาเรียกไส้ไส้ไก่
ดอกไส้ไก่
ไส้ไก่ไส้ไก่อะไรเออไส้ไก่
สร้อยไก่สร้อยไก่ ก็คือไม่น่าพลาด
บางทีก็เรียกไส้บางเรียกก็ไส้ไก่บางเรียกก็ไส้ไก่
ครับ
ก็เลยแต่ว่าส่วนมากจะเรียกไส้ไก่กัน
ครับผมนี่นะครับเป็นความตั้งใจของพระอาจารย์เทพนะครับกราบนมัสการครับ
อาเจริญพรโยม